ในสัปดาห์นี้แล้วนะคะ ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงก็จะเดินทางเยือนซาอุดิอาระเบียครั้งสำคัญในรอบ 6 ปีเลยละค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะก็มีข่าวออกมาเป็นระยะระยะนะคะ แต่ว่าก็เลื่อนมาตลอดค่ะ เชื่อว่าน่าจะเกี่ยวกับการล็อกดาวน์ด้วยนะคะ ก็ท้ายที่สุดค่ะ ครั้งนี้น่าจะไม่เลื่อนแล้วนะคะ เพราะว่ากำหนดการออกมาแน่นอนแล้วล่ะค่ะว่าจะเป็นสัปดาห์นี้นะคะ ถึงแม้ว่าจีนเองนะคะจะจับมือกับซาอุดิอาระเบียแล้วก็เพื่อนๆนะคะในการที่จะเดินหน้าจัดระเบียบโลกใหม่ สร้างขั้วโลกให้มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะคะ แม้จะมีคำเตือนจากสหรัฐก็ตามค่ะทางนี้แล้วนะคะ จีนเองก็ยังซื้อน้ำมันจากซาอุดิอาระเบียมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งอีกด้วยล่ะค่ะ ความร่วมมือระหว่างจีนกับซาอุในครั้งนี้นะคะ จะผ่านกลุ่ม SCO หรือว่าความร่วมมือเซี่ยงไฮ้กับตะวันออกกลางอีกด้วยล่ะค่ะก็จะร่วมมือกันทั้งพลังงานก็การค้าด้านต่างๆ มากมายทีเดียวล่ะค่ะ แล้วก็คาดว่าคราวนี้นะคะซาอุดิอาระเบียเนี่ยจะต้อนรับสีจิ้นผิงอย่างสมเกียรติเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อช่วงกลางปีที่ผ่านมาไบเดนก็เยือนเช่นเดียวกันนะคะ เยือนด้วยตัวเองเลยค่ะ เพื่อที่ต้องการจะให้ซาอุดิอาระเบียนะคะ ช่วยผลิตน้ำมันเพิ่ม เพื่อที่จะได้ลดปัญหาเงินเฟ้อของสหรัฐนะคะ แต่ก็ไม่เป็นผลค่ะ แล้วก็คราวนี้เองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของจีน รัสเซียซาอุนะคะ พยายามที่จะจับมือกันสร้างขั้วโลกขึ้นมาใหม่ สร้างระเบียบโลกขึ้นมาใหม่ แม้ไบเดนจะเตือนนะคะว่าถ้ามีการรวมกลุ่มกันนะคะของสมาชิกดังกล่าวนี้แหละค่ะสหรัฐเองนะคะ ก็จะไม่อยู่เฉยเช่นเดียวกันละค่ะ ก็ดูเหมือนจะไม่เป็นผลอะไรนะคะ เพราะว่าความสัมพันธ์ของพวกเขาก็ยังคงเดินหน้าจัดระเบียบโลกใหม่กันต่อไปละค่ะ โดยไบเดนเองนะคะก็ได้ออกมากล่าวนะคะว่าเราจะไม่เดินจากไปไหนแล้วก็ปล่อยให้เป็นสุญญากาศนะคะเพื่อให้จีนรัสเซียอิหร่านเข้ามารวมกลุ่มกันนะคะโดยสหรัฐเองก็จะไม่ไปไหนละค่ะนักวิเคราะห์ก็มองนะคะว่าความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญครั้งนี้ค่ะจะยิ่งทำให้ซาอุกับสหรัฐห่างกันออกไปมากยิ่งขึ้นนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วค่ะซาอุดิอาระเบียเนี่ยก็ยังเป็นลูกค้าคนสำคัญของสหรัฐนะคะเพราะว่าสินค้าของการทหารของจีนเนี่ยยังไม่สามารถมาแทนที่ได้ค่ะแต่ว่าจีนเองนะคะก็เป็นลูกค้ากับซาอุดิอาระเบียทางด้านการค้าขายสินค้าทั่วไปละค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะซาอุดิอาระเบียเนี่ยก็จะยังคงรักษาความสัมพันธ์ที่ดีเอาไว้ทั้งสหรัฐและก็กับจีนค่ะ